ว่าไงนะเมื่อกี้เขามาถึงเขาโดนเลยคุณผู้ชมคนตัวแรกเลย วิ่งวิ่งไหมวิ่งหลอยไหม
ฮะ
วิ่งหลอยไหมตัวเมื่อกี้
ไม่ค่อยวิ่ง
ไม่ค่อยวิ่ง
อ่า
ไอ้นี่ตาร่อนะครับเนี่ยพอขึ้นได้ตาร่อครับ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ตาร่อครับดูดิฮะ นี่ฮะตาร่อฮะดูฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอดู
อากาศดีครับ บรรยากาศดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วย วันนี้มาเที่ยวเกาะพะยามครับ มากับพี่ชัยนะ โนครับ สวัสดีครับไหนครับ ดูไตครับดูตาบูนนะ นี่ครับ เสียออฟครับเสียออฟ
สวัสดีครับ อยากใส่แว่นนี้
ใส่แว่นกิ๊กกะครับถ้าไม่ใส่แว่นปลาไม่แดกครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
นี่เคยไปกับเราทริปหนึ่งชื่ออะไรนะ
หมูครับ
หมูเคยไปกับเราทริปหนึ่ง
ไปนอนครับ นอนแล้วเจอคลื่นใหญ่ครับ
<laughs> เหมือนจะรู้ตัวว่าไปนอนนะ
ใหญ่จริงเหมือนนั้น เจอคลื่นถล่ม
นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับภาพนี้ผมสวยผมชอบมากเลย ทะเลเรียบมากเลยตอนนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวรอดูตอนบ่าย โดนแล้วคุณผู้ชมไอ้ตัวลาว
ได้ แต่มัน บางลำมันไม่ต้องคิดตังค์ด้วย
ไอ้ตัวลาว
โอ้ย
โอ้ไม่เหลือโอ้โอ้โหอะไรวะ
อะไรนะ
ไอ้เปีย แกรัง
โอ้ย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 ้
โอ ขึ้นมาเลยโอ้ยใครใกล้ใครใกล้ โอ้ยเหยียใครวะนี่เอาเหยียใครเอา
อย่าหน้าใหม่ครับ
ไอ้
รุ่นอะไร
รุ่นไอ้ช้างเหยียบ
ช้างเหยียบช้าง
ขึ้นมา โน่โคตรจริงวะเดี๋ยวไปยัย
ครับพี่ชัยโดนแล้วครับ
อุ้ยน้ำไม้เกี่ยวกับผมแล้ว เดี๋ยว จับใส่หน้ายกให้กันน้ำไม้
ปลาอะไรครับปลาอะไร
ประมงนั่นแหละ
นี่ครับดูหน้าคนอัดก่อนดีกว่านี่
โอ้ยโอ้ดำดำดู
กดตัวแดงอ่ะ
เดี๋ยวนะเว้ย ขึ้นมาเลยไอ้ซ่า เปีย ไอ้เปล่า เปล่าครับคุณผู้ชมไมโครครับปลามีไซส์คุณผู้ชม โอ้ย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 
อย่างน้อย
ตัวนี้20 โลยังคุณผู้ชมไต่โดนนะดูคันเป็นสระโอเลย
สำหรับการสร้างภาพ
โอ้ย
คันเป็นสระอาเป็นสระโอ
เออ
เออว่ะโอ้โห พูดแล้ววะ
ฮะ
พูดแล้วตาโอ
เอาดูนะดูสระโออยู่แบบนั้นแหละ
ตาโอต้องออกต้นนะ ดัง
เดี๋ยวเขาได้กันหมดเลยเลือดได้กูคนเดียวเด้อไอ้ไหนก็ได้แล้ว
เกมมันเพิ่งเริ่มนะไหม
บอกเลยว่าปลากินติด8 50
วันนี้น้าใหม่ได้เก๋าใหญ่แต่ไม่เชื่อใครดูอ่ะ
วันนั้นก็ได้ตีล่างเผือนแบบนี้ ได้โจ้
ไม่ได้ต้องถูกขอบไป ถ่ายเผือนะ
เทปว่าเผือนนะวันนั้นนะ
ปลาที่ไม่มีใครต้องการเลยวะ
เก๋าดอกแดงใหญ่ๆเก๋าดอกแดงใหญ่ๆเนี่ยนะใส่ได้บ่อย
โอ้ยก็เลย มง โอ้โห
มันสไตล์เคาะใช่ไหม
โอ้ยสวยสวยใส่สวยใส่ด้วยคุณผู้ชม ว้าว
ปลาอะไรฮะ
มงครับนู่นครับตัวใหญ่ครับ ผมได้ถ่ายคลิปเหนื่อยแล้วคุณผู้ชมเอ้ย
ปลามันตัวเล็กมันกินเหยื่อเล็ก เอ้าคุณครับท่านผู้ชม
จริงเหรอโอ้โห กูดคราดคูดคราด มาแล้วเดี๋ยวไปกินกับพี่ไก่ไม่ใช่ เดี๋ยว
ยับขนกลางยับพอพ่อไว้นะ
ไอ้เดี๋ยวกูไม่จะไปโน่คุณขาดแล้วจริง
กินแปลกๆ
เป็นผู้เลย
โอ้
เดี๋ยวต้องเสียงดังทีเนี้ย ปลากินแล้ว
จะครกไอ้ทั่ว <laughs> ให้กูรอดในดอกครับ
น่าเป็นฝูงว่ะ
นอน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 พอแล้ว มันปันนี้
ถ้าน้ำเดินเดินหน่อยๆน่าจะกินดีอะผมว่า
รอยเว้ย โอ้โอ้โอ้คุณขาดแล้ว ใส่ช่วยโน่ดูใส่แกงสมเลย ดู
เออแบบมันเป็น
กัดก็ดูกัดแรงกว่า โอ้ย
ออกมาเลย
ต้องคันตรอนเลย
เฮ้ยทำไมมันสวนวะ
กุดกัด
กัดไปกัดโค้งแล้วกัด
โน่คัน ไม่โคร้อยอะ ไถก็โดนนะตัวแต่ก็พอมาติดอยู่ครับ ติดหินนะ
ตกไปเลย
เช้าไปนู่น แต่พอดีลำนั้นมันไม่ได้เข้าแข้งติดงานบวช
กุดขาดแล้ว ไอ้ช่วยวัวตัวนี้ดูโอ้ใหญ่เหลือขึ้นด้วย ถึงไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็พอได้เซียว
เงินยืน
หนึบเลยนะ มาแล้วคุณผู้ชม
โอ้โห ไม่คุ้นวะ
คุณผู้ชมใส่สวยอะ ใส่ใหญ่ขึ้นนะ
อืม
น่ะ
มีคนตกด้วยละ
แต่ยาโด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 เยอะเยอะกูไม่ยอม
ผมบอกแล้วเดี๋ยวน้ำหมายต้องได้เก๋าใหญ่ เก๋าใหญ่แล้วเนี่ย
อุ้ยของผมกัดเว้ย กัดขาลงเลยวะ
เดี๋ยวของเราปลดนี่อยู่เลย
อยู่ข้างเรือ ตบแรงด้วยเหรอเมื่อกี้
โดนอ่ะ โอ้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 
อยู่อุ้ยโดย
โดไอ้โชคเลยดอก สองตัวเลยคุณผู้ชม
บอกแล้วมันต้องรอบ
นี่มาเอากองไปค่ายดิ
เขาบอกไม่ใช่หรอก
กดกองไปค่ายดิ เนี่ยกดไปค่ายเฉยๆนี่ทอดนี่ทอด
ไม่ต้องวิ่งมา
สามตัวเลย โอ้ขอลังเอาลูกเอา
สี่ตัว
เอาลูกเอาลูกเอา
โอ้ย
กูเราได้ควายนี่กูเรา รู้เลย
พี่ข้างใต้มีแผลนะมูยาให้เข้าไปนะ
เป็นไรเรือดูหัวเรือเนาะ
โอ้โอ้
สองที่อัดนะ
ดอกกูติด
เราพี่
เอา
น้ำไม้ระวังรุดน้ำไม้ระวังรุด
ไปมา
กูเราขัวครับนู่นครับกูเราขัวครับ นู่นครับโดนนะสองครับขึ้นมาแล้วสองครับ
ของน้ำไม้
นู่นฮะนี่ตัวนี้ครับไหนก็โดนนะ โดนฝูงกูเราได้นานนะ
ลบครับ
โอ้ย
ถ้ามันลงลึกหมูกดไอ้จมคันเลย
ไปแล้วทางปันกันเลย
เอ้ย ไม่ปันไม่ปัน ไม่ปัน
ปันเลยน้องไอ้นุ่มเอาขึ้นเลยเอาขึ้นทางนู้นทางมันแข้งว่า ปันกันเลย อัดเลยอัดเลยอัดเลยไม่ต้องเรียก
โดนนะควายไถก็โดนนะ
ติดตัวนี้ไปด้วย
โอ้ปลาเล่น อ้าวควาย
ควาย
โอ้สองตัวโอ้ปักมือดิ
หางควายสองตัวเลยเหรอ
โอ้ควาย ระวังขา
โอ้
ระวังขานะระวังขา
ที่เราปลา
เอา เอาดูเอามงต่างควายเอาดูเอา เอาเอาได้ดูเอา ยกเว้นพี่ชัยครับคุณผู้ชม
โอ้ผมติดไอ้นั่นติด
หากว่าทั้งมงทั้ง
ผมยืนกินนม
มงแล้วครับข้างหน้ามงแล้ว โอ้ย ขุดขาดแล้วโอ้ย
ลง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 
มงอ่ะ
ลงลงไม่ลงเลย
มงแล้วนะ
โอ้
กัดอ่ะ
โหกัดกัดกัด
โดนนะ
มันไปไกลพี่มันไปไกลโอ้มันไปไกลกับอีออฟนี่หว่า
ไม่โดนเร็วมง
เฮ้ย
มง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 
ไม่ได้พัน
มงมง
ไม่ได้พัน
มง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 
ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
มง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  เร็ว
ไม่ได้พันโดย
มง
ผมก็นึกว่าพันไกล
เร็วเร็วลงเร็วเร็ว เร็ว โอ้ โอ้ยดูโอ้ยดูเบ็ดเบ็ดดู
เลยจิกเลยจิกเลยตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์
นี่ใส่นะ นี่ใส่นะ
พันคอขึ้นมา
โอ้ยโดน เขา ลอยกูจะไม่ เอ้ย